สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องการหารนะคะในคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้า 2 กับหน้า 3มาดูข้อ 1 กันเลยนะคะหน้านี้เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ของเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารนะคะ ข้อที่ 1 เริ่มเลยนะ 28 หาร 4 เท่ากับสี่เหลี่ยม นะคะต่อมาบรรทัดที่ 2 เนื่องจากเนี่ยเราจะหาความสัมพันธ์เนาะ ว่าเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารเขาสัมพันธ์กันยังไงเนื่องจาก ให้หนูเอาเลขตัวหลังมาใส่ค่ะ เลข 4 มาใส่ก่อนเลย เลข 4 เนี่ยเราจะเรียกว่าตัวหารนะคะ เราจะเรียกว่าตัวหารต่อมา ให้เปลี่ยนเอา4มาใส่แล้วถูกไหมต่อมาให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารของหนูตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องหมายคูณ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะเสร็จแล้วเว้นที่ว่างไว้ค่ะแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับ ถัดมาให้หนูเอาเลข 28 มาใส่ 28 มาจากไหน 28 ก็มาจากตัวข้างหน้านี่แหละค่ะ โอเคนะเอา 4 ที่เป็นตัวหารมาเขียนก่อนต่อมาเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณเว้นที่ว่างไว้แล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับจากนั้นเอา 28 มาใส่นะคะ ข้อนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์การคูณและการหารนักเรียนต้องท่องแม่สีค่ะ น้องท่องแม่สีว่า 4 เนี่ยคูณอะไร แล้วได้ 28หนูต้องท่องแม่สีนะ 4 คูณอะไรได้ 28ท่องเลยค่ะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28เจอยัง เจอแล้วเพราะฉะนั้น 4 7 28 ใส่เลข 7 ลงไป ต่อมาบรรทัดต่อไปค่ะดังนั้นบรรทัดดังนั้นให้หนูเอาตรงไหนมาเขียน บรรทัดดังนั้นให้หนูเอาตรงไหนมาเขียนให้หนูเอาบรรทัดที่เป็นโจทย์เอายกลงมาเลยค่ะ28 หาร 4 ลอกมาเลยนะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะก็คือเท่ากับ 7 ที่เราหามาได้นั่นเองเนาะเสร็จแล้วข้อ 1 เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็เวลาทำเนี่ยหนูไม่ต้องเขียนเส้นยึกๆมาส่งครูนะคะหนูลบออกให้มันเรียบร้อยเนาะตอบแบบนี้ ต่อมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 จะเหมือนข้อแรกเลยค่ะ30 หาร 5 เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมให้หนูเอา 5 ตัวแรกมาใส่ มาใส่เลยต่อมาเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วเว้นที่ว่างไว้ค่ะเขียนเท่ากับ แล้วเอา 30 ตัวนี้ มาใส่ คราวนี้หนูต้องท่องแม่อะไรเอ่ย ท่องแม่ 5 ถูกไหม5คูณอะไรนะแล้วได้ 30 ท่องแม่ 5 เลยค่ะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 เจอแล้ว5 6 30 ใส่เลยค่ะเลข 6 บรรทัดต่อมาดังนั้นเอาบรรทัดแรกมาเขียนค่ะ30 หาร 5 เท่ากับ นี่เลยเท่ากับ 6 ที่เราหามาได้เนาะ จบแล้วไม่ยากนะคะไม่ยากต่อมาข้อที่ 3 เหมือนเดิมเลยค่ะปกติแล้วหนูก็ต้องท่อง5คูณอะไรได้43ถูกไหมคะ5คูณอะไรได้43แต่หนูว่ามีไหม แม่ 5ที่ท่องไปแล้ว ได้43หนูลองท่องแม่ 5 นะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60มีไหม5คูณอะไรได้43ไม่มีถูกไหมคะถ้าไม่มีเนี่ยเราจะทำอีกวิธีหนึ่งนะ เราจะทำอีกวิธีหนึ่ง เราจะต้องหาว่า5คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ43ที่สุด อย่างแรกให้หนูใส่วงเล็บเลยค่ะแล้วเอา5มาใส่ เนาะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ เว้นวรรคไว้แล้วใส่ วงเล็บปิด คราวนี้หนูต้องหาว่า5เนี่ย เขาคูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง43ที่สุด นะ5คูณอะไรได้ใกล้เคียง43ที่สุดท่องค่ะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 45เลย43ยัง45เลย43แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหนูต้องถอยไป เนาะเอาใหม่5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 58เนี่ยจะได้40ถูกไหม คราวนี้ แต่เราไม่ได้อยากได้40นักเรียนเราอยากได้43หนูรู้ว่า5คูณ8ได้40เพราะฉะนั้น40ต้องบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้43หนูก็นับต่อไปเลยค่ะ40แล้ว41 42 43ก็คือบวกอีก3เนาะ จะได้เท่ากับ43ที่ครูวงไว้เลย นะคะ ถ้าต่อมาดังนั้นเวลาเขียนดังนั้นเอาอะไรมาเขียนเอ่ยเหมือนเดิมเลยโจทย์43หาร 5 ได้ เราจะเรียกตรงนี้ว่า 8 แล้วเลข 3 ที่เอามาบวกเราจะเรียกว่าเศษ 3 นะคะ เราจะได้ว่า 43 หาร 5 ได้ 8 เศษ 3 ได้ 8 เศษ 3ตัวอย่างแรกยังงงอยู่ไม่เป็นไรค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 4 เนาะ เหมือนเดิมเลย หนูลองท่องแม่สี่ หนูว่าแม่สี่มีอะไรได้ 26 ไหมคะ แม่สี่คูณอะไรได้ 26 มีไหม เวลาหนูท่อง ไม่มี ถูกไหมคะ ไม่มีเราก็ต้องใช้วิธีเดิมเลย หนูต้องท่องแม่สี่ 4คูณอะไรได้ใกล้เคียง 26 ที่สุด แต่ห้ามเกิน 26 นะ 4คูณอะไรได้ใกล้ 26 ที่สุด แต่ห้ามเกิน 26 เขียนเหมือนเดิมเลย เริ่มต้นด้วยวงเล็บ เอาเลข 4 ตัวนี้มาใส่ค่ะ แล้วใส่เครื่องหมายคูณ เว้นว่างไว้ แล้วใส่วงเล็บปิด คราวนี้หนูท่อง 4 คูณอะไรได้ใกล้ 26 แต่ห้ามเกิน 26 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 เลย 26 ยัง เลยแล้ว 4 7 28 เลย 26 แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องย้อนกลับไป 4 7 28 ย้อนกลับไปอันหนึ่งเป็น 4 6 24 ถูกไหม 24 ไม่เกิน 26 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 4 คูณ 6 ได้ 24 24 ของเรา หนูก็นับไปอีกสิ เพิ่มไปอีกเท่าไหร่ มันถึงจะกลายเป็น 26 มันต้องบวกอีกเท่าไหร่ 24 ต้องบวกอีกเท่าไหร่ถึงกลายเป็น 26 นับนิ้วเลยค่ะ 24 แล้ว 25 26 หนูมี 2 นิ้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นบวกไปอีก 2 ต่อมาใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วเอาเลข 26 ตรงนี้มาเขียนเลยค่ะ 26 โอเค ต่อมาบรรทัดดังนั้น ลอกโจทย์ค่ะ 26 หาร 4 ได้ 6 6 ตัวนี้ก็มาจากตรงนี้ ถูกไหม ได้ 6 ต่อด้วยคำว่าเศษ เศษเอามาจากไหนคะ เศษเอามาจากเลขที่หนูเอามาบวกนี่เอง ตอบเลยว่าดังนั้น 26 หาร 4 ได้ 6 เศษ 2 ข้อหน้านี้อาจจะสับสนงงๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าค่อยๆทำไปนะ ค่อยๆดู ถ้าไม่ได้หนูก็ย้อนคลิปดู สิ่งที่สำคัญเลยคือหนูต้องแม่นสูตรคูณนะคะ ถ้าไม่แม่นเนี่ย เรื่องการหารจะยากมาก เพราะฉะนั้นอยู่บ้านเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย หมั่นท่องสูตรคูณให้ผู้ปกครองฟังสม่ำเสมอนะคะ แม่2ถึงแม่12ท่องได้ทุกวันก็จะยิ่งดีค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ